สวัสดีคุณผู้ชมท่านผมจะมาคุงวันนี้กลับมาเวลากลับมาต่อกับ Dragon's Crown อีกครั้งตอนนี้ไม่อยู่กับพี่ป๋องนะอยู่กับพี่กาแฟและพี่เกต เพราะงั้นตอนนี้ก็จะให้พี่กาแฟพี่เกตเปลี่ยนตัวละครใหม่สร้างตัวละครใหม่นั่นเองอ่ะเชิญ กับใครจอยสองกาแฟใช่ไหม
นะ
มี fighter อเมซอน elf dwarf
Let's go.
wizard sorcerer sorcerer กิกอไปแล้ว ไอ้ป๋องเอาเอลไปแล้วเหลืออะไรให้เอาบ้าง
อะไรก็เอานี่นะ
รอไงเล่นง่ายนะไอ้พวกตัวละคร character ทั่วๆไปเล่นง่ายนะมันฟันเรื่อยๆไง
อืม
อ่ะเลือกเลยว่าจะ อะไรนะชื่ออะไร เฮลหรือ
อืม
เฮลหรือ
เฮล
L L
เฮลลุ L U
เฮลลูเฮลลูเฮลยังง่ายมากเลยเลือกสีครับ สีมี ทองมีดำ Black Knight เด silver
ทองแดงหน่อย silver bronze
ฮะ อ่ะฮะกอดทอง
มันต้องโกสิวะ
โอ้โห
voice
โกเซนทอรัส
โกเซนทอรัสเสียงพูดจะเป็นญี่ปุ่นอันลองกดนะฮะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยไปเลยที่เหลือไม่ต้องเพราะที่เหลือเหมือนกับเอาไว้ออนไลน์ไง
อืม
message ต่างๆอ่ะแล้วก็กดโอเลือกไปเลย อ้าวตาป๋าเชิญมีเขตนิวไปเลย
เขียนนิวกด O ใช่ไหม
โอครับ
โอครับ
ซึ่งป๋าจะเรียกเป็นเอาตัวอัพ <laughs> ไม่เอาป๋าจะเป็นอเมซอนกดอันล็อกซ้ายพี่อันล็อกซ้าย
กดหรือมอง
กดก็สดซ้ายขวานี่แหละ
อ๋อ
เออเลือกอ่ะเลือกอ่ะ
กดโออีกทีดิป๋า
เลือกอ่ะเออ
อ๋อ
Let's go.
ไม่กูจะเอาผู้หญิงจบ
อเมซอน
อะไรวะ
ขาเข้าไดโน
เฮ้ยจริงก็เซ็กซี่นะสาวกล้าม
จะขาถึงขาจะเข้าไดโนเสาร์ก็เถอะ
เฮ้ยแต่ก็เซ็กซี่นะขาไอเซ็กซี่นะดูตูดซะก่อน
นั่นแหละ
เปลี่ยนชื่อดิป๋า
อ่ะฮะเปลี่ยนชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็ได้คือป๋าอยากตั้งอัญชันกระเจี๊ยบก็ได้
ชื่ออะไรก็ได้เออ อัญชันเจี๊ยบอะไรเงี้ย
เออ
มีตัวอะไรชื่อเด็กเดี๋ยวกูจะรอดูว่ามึงจะไปวาดไออาร์หรือเปล่าวาดให้กูน่าจะไปทำเป็นปกคลิป
ไม่
ตกลงป่ะ
ไม่ได้ชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษเกมนี้
อะไรวะออกจะสไปออกจะสวย
หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยัง คือยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติด
อัญชันจริงด้วย <laughs> มาแล้ว A N ละ
ตัว C อยู่ไหนตัว C อยู่ไหน
C ละ
ตัว H
H A N อัญชันเพื่อนน้องไม่รู้อัญชันก็เป็น original ของพี่ป๋าเขาถ้าเกิดใครที่ไลค์เพจป๋าเขาไว้ก็นั่นแหละแน่
คอน เออไลฟ์เพจไม่เกี่ยวคือมันต้องตามในขุนอะเพจกูแทบไม่ได้อัพแล้วช่วงนี้
อ้าวเหรอ อ๋องั้นน้องก็เข้าไปติดตามในขุนศึกษานะน้องๆนะป๋าเกตนะบอกไปเลย
ถุยชีวิต
ผมรู้จักป๋าเกตอะไรเงี้ยรักที่สุดเลยอะไรเงี้ย
ปาเก็ต
และทุกคนจะไม่รู้จักมึง
เออ
<laughs> ถามมึงทุกคนจะไม่รู้จัก
แล้วก็จะบล็อกออก
เออใช่ถุยอะ
มีผมน้ำตาลผมชมพู ผมฮันนี่ผมเงิน ผมแพลตินัมทองเลือกเอาจะเอาสมสีไหนชมพูเลยอะ
มี test ไหม test เสียง
โอไงโอกดโอ
โอกโด
โยชโอ้โหเสียงเข้มมากไม่กะไม่คือไม่กะฟังภาษาอังกฤษสักนิดเลยเหรอ
โอเค ไม่ ไม่
Nope <laughs> Hell no
Nope Hell no fucking shit bitch please อะไรเงี้ยโอเคกด O กด
อ่ะกด
O เพื่อเอา
เออเลือก
เรียบร้อยครบ
ฮะกดโอเพื่อเอา
ฮะเดี๋ยวนะจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของการปรับอีกจุดหนึ่งก็คือไอ้เรื่องของอะไรนะไอ้ตัวละครเวลาเดินอ่ะเนี่ยก็คือไอ้จอย2อยากให้ตัวละครใช้อนาล็อกในการเดินหรือใช้ปุ่ม D-pad ในการเดิน
ปุ่ม D-pad เลย
ก็จะเลื่อนให้นี่ของเกดอะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเอา D-pad เดินใช่ไหม
อ่า
ฮะเพราะว่ากดพวกนี้จะเป็นเลือก item ใช้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปแล้วเราก็ leave town ไปเลย ปัญหาคือตอนนี้น้องคือปัญหาคือพี่เวล3ไงแล้วแม่ง2ตัวนี้แม่งเวล1จะไปไหวหรือเปล่าด่านต่อไปของพี่
หากถามว่าไหวไหมขอตอบเลยว่าไม่
ก็ตอบเลยว่าไม่
กูเล่นไม่เคยเล่น
เอาหน่า
The fairy you saved in the ruins appears before you.
ตรงนี้ตีกันได้จริงๆรู้ป่ะ แต่ไม่เสียเลือด
She seems to want to take you somewhere.
ลอง test ก่อนดิ
เอาอย่ากดเข้าไปดิอย่ากดเข้าข้างบนฉากไปดิออกมาจอย3อ่ะจอย3
ปลา
คือถ้ามึงเข้าร้านอะไรมึงจะเป็นคนเลือกเข้าใจไหมเพราะงั้นถ้าใครเข้าร้านอะไรก็หยุดออกมา
อ๋อ รู้สึกไม่ชินกัน
กดสี่เหลี่ยมค้างเป็นการวิ่ง ของกูจะเป็นชาร์จเวทได้ด้วยนั่นไงแม่งตีเข่าเลย กดสี่เหลี่ยมเป็นการตี
อ๋อ
ดับดับดับ
ธรรมดา กดอะไรวะกด O กูใช้ skill
สี่เหลี่ยมตีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทำอะไร
นานโดนกูเลยดาบหลุดเลย
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวโอนี่ทำอะไรวะ
โอไม่รู้ดิเพราะว่ามันไม่เหมือนกันไง skill ท่ากันนะเวทมันถ้ากด O มันเป็นปล่อยเวทนี่ไงเข้าใจป่ะ
กดโอใช่ไหม เฮ้ยโทโมฮอคกูมาเลย
มึงอย่าวิ่งมาดิคนก็มองไม่ทัน
กดเก็บอาวุธเลยนะ
ไม่รู้กด O มั้ง
เอ็กกระโดดสองชั้นนี้ด้วย
ไม่ก็กดลงอ่ะหรืออะไรไม่รู้
สามเหลี่ยมเนี่ย
สักอย่างนั่นแหละ
ไม่ได้กดสามเหลี่ยมมันเก็บเอง
เหรอ
กดลงมั้ง
แล้วสามเหลี่ยมอ่ะ
ซาเหลี่ยมปากของป่าเป็นอะไร
ไม่รู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันแล้วของมึงอ่ะ
อ๋อ
ของก็ไม่มีเหมือนกันแหละอ๋อซึ่งสามเหลี่ยมใช้ item ว่าเนี่ยนั้นเลือกซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะอะไรเงี้ย มันจะมียาวงยาวิอัพแล้วใครเข้า
กู
มึงก็เข้าทุกทีมึงเข้าทุกทีเลยมันเป็นไรวะ
มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว
จริงๆแล้วตอนนี้จะมี
กดอะไรวะ
learn skill ก็คือฝึกก็มี up skill ถ้า up มาก็เอาก็ up skill ตรงนี้ได้แล้วก็มี quest ที่ต้องให้ทำเป็น quest ได้ด้วย
กดออกไง
ตอนนั้น leave กะ
ก็นั่นแหละครับ
leave guild อ่ะถูกแล้ว
เอออ่านภาษาอังกฤษออกไหมเนี่ยเปล่า
อะไรวะ
แล้วพวก L อะไรเงี้ย
ก็เหมือนกับไอ้มันเป็นการ dodge R2 R2 ของกูจะเป็นการ dodge อะไว้หลบอะ ของกูไป dodge อะหลบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เข่าลอย
อ่าฮะ ที่เหลือลองกดเอาเพราะกูจำไม่ได้ เฮ้ยก็รู้สึกว่า R2 L R R1 L1 นี่เหมือนกันแหละเหมือนกันหมดอะ
แล้วพวก L อ่ะ
L นี่รู้สึกว่าไม่มีอะไร ใช้อนาล็อกขวาในการสั่งไอ้ตัวลูกน้องนี่ได้ให้ไปทำอะไรได้เช่นเวลาเจอกล่องให้สั่งให้มันไปเก็บให้อะไรเงี้ยได้ อนาล็อกขวาได้ น้องก็ดูไว้นะครับว่าพี่เป็นจอยหนึ่งนะพี่สีแดง ปาเก็ตเป็นสีเหลืองส่วนพี่เป็นสีดูหน้าอกกูซะก่อน ยังจะตีอีกไม่เอาแล้วกูไม่ยุ่งกับมึงละ
เฮ้ยกระโดดเตะได้ด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
จะเอากับกูเหรอ
เอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เอาเหรอ
เสียเวลา
มึงเอาเหรอ อุ้ยโดนดาบโอ้โห combo กูยอมแล้วลุมผู้หญิงคนเดียวเนี่ยไปแล้ว ไม่เอาไปสอนผู้หญิงตอนนี้ แม่งตีเข่าสมัยยั้งเลย ว่าแต่เดี๋ยวนะกูจำไม่ได้ว่ากูมี quest เปล่าวะกูได้ up ได้ไปเลือก quest ไว้เปล่าวะ นั่นไงดีแล้วไม่โดนกูแล้วโดนกูก็มีเรื่องนั่นไง
ไม่มี เทสเทสอ่ะ
มึงจะเอาเหรอ
ไม่เอาครับไป
เอาเหรอ เอาเหรอปล่อยไฟฟ้าได้พวกมึงอะต้องเป็นตัวแทงให้กู
ครับ
เออ รู้สึกดีหน่อยเพราะตอนเล่นกับไอ้ป๋องนี่แม่งคือมันก็หนีกูก็หนีเข้าใจไหมไม่มีใครแทงให้เลย
skip ไหม หรือไม่ต้อง
ฮะ
ต้อง skip ไหม
แล้วดูไปก่อน
ดูสวยๆไงสวยๆ
สวย
ดูไงป๋านี่เห็นไหม 2D อ่ะเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยว่าไหนดูให้เขาหน่อยดิ
เออ เนี่ย
ๆเออ
เออ
บอสเลเวล3เลยนะ
เห็นไหมป๋าว่าอะไรมายากๆเขาก็อยากให้คนได้ดูใช่ไหมล่ะแล้วป๋าเก็บไว้ไม่ให้ใครดู
เหรอ เออกูเก็บไว้ไม่เคยดู
อ๋อกูยังไม่รับ quest นี่หว่าเดี๋ยวกลับไปรับ quest ก่อนแล้วกันทั้งนั้น เพราะมันบอสเลเวล3แล้วกูกลับยังไงวะเนี่ย
โอเค
Return to town แป๊บหนึ่ง
อ๋อลองเล่น
มันพอไปแล้วนะพี่ก็ไม่รู้จำอะไรไม่ได้จริงเล่นนานแล้วลืมโอเควิ่งตามกูมาโน้นตามหน้าอกกูมาแล้ว แค่นี้ก็เด้งพอแล้วเลยตามมาแล้ว
ครับครับ นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มหน้าหลังเลย
<laughs> นมหน้าหลังอันนั้นตูดหลังน่าจะเป็นตูดมากกว่าดูอเมซอนน่าจะเป็นที่ตูดมากกว่า
มาแต่งให้ครับ
มาวิ่งวิ่งวิ่งได้เท่มากอ่ะ ไอ้กิวตรงนี้เขากิวไปก่อนจะไหวไหมถ้าไป quest เวล4จะไหวไหมเปล่าวะ learn skill อันนี้กูมี skill point แล้วช่างมัน quest นี่ไง quest Beast Master จัดการ Beast Master ตามคำขอ ได้1 skill point 1,500 EXP อ่าฮะ 5,500 โกจัดไป quest เรียบร้อยพวกเองต้องเข้ามารับด้วยเปล่าเองลองกดเข้ามารับด้วยดิเออเผื่อได้ลองเข้าไปดูสักคนหนึ่ง
มันกดปุ่มไหน
ก็เลือก quest ที่ quest อ่ะ
ไม่กดปุ่มไหนเข้า
ก็กดเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยอ่ะ
ไอ้นั่น
อืมกูกดผิด
อ๋อ
แล้วโอ้
บอก
อันนี้ <laughs> จะจบไหม มี point มี point หนึ่ง point จะ up skill สายไหนก่อนก็ได้จะเอา fighter หรือ common จะเหมือนกับไปเพิ่มเลือด fighter จะเหมือนกับเป็นแบบว่าสาย skill ไม้ตายอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
Circle Smasher Shockwave
สายเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นใช้
Double Line
skill มั้งรู้สึกไม่ผิดจำไม่ผิดนะ
Defense Skill Hold สี่เหลี่ยม Ground Q
อ่าฮะ กดสี่เหลี่ยมค้างในการระเบิดพลังอะไรใช่ไหมอ่าฮะ
Power All enemy อันนี้
เรียกศัตรูมาโดนมาตีเราอะไรเงี้ยอ่าฮะไอเรียก
คือล่อเป้าอ่ะมันตัวล่อเป้าอ่ะ
detection เป็นตัวล่อเป้าอ่ะเออมึงเป็นตัวล่อเป้าให้เขาอ่ะ tanker อย่างนี้แหละ
ดู common กัน
common จะเป็นเหมือนกับ skill บวกเลือดบวกอะไรเงี้ยนี่ไง increase
Increases
เพิ่มท่าสไลด์เตะอะไรเงี้ยอ่า บวกเลือด recovery เลือดได้โอ้เจ๋งว่ะ recovery เลือดได้กูทำไม่ได้อ่ะของกูได้แต่เพิ่ม mana อย่างเดียว เนี่ยเพิ่ม max HP ได้ด้วย
อันนี้ก่อนไหม
ตามสบาย
อืม
ไวเอิร์นฮาร์ดเก็บไป1 point ไว้เล่นทีละภารกิจก็ได้ทีละอันอยู่แล้วอ่ะลองเข้า quest ดู อ๋อ quest จะเริ่มใหม่เลย quest ของเองจะเริ่มใหม่เองกดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับวนกลับมาเล่นอีกรอบก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้ไป quest กูก่อนก็ได้ เชิญป๋า
เห็นไหมป๋าทำอะไรเร็วๆ
เป็นเป้าเนี่ย
ไม่เป็น
มีแต่ง่ายๆนั่นแหละ
X
You back โอ้ รับไปเลย quest อันแรก ฮันนี่ภาษา
X แล้วก็
เข้าไป learn skill จะมี skill สามไปสองกับ common aerial knockdown กดล่างสี่เหลี่ยม มันจะบอกอยู่กดหลังกดหน้าสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย
Berserk อัพ Berserk เลยป๋า
อะดรีนาลีน
ไม่ไม่ไม่
up ปกติ up ตัวเองก่อนใช่ไหม
ใช่
มีเหมือนกันดีกว่าอเมซอนกับอันนี้มี skill เหมือนกันมี regen เลือดตัวเอง
ก็อัพเป็นสายเลือดเหมือนกันนะ
max HP เอา max HP กันนะ
อืม
ป๋าโหด
<laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกดเข้าเดี๋ยวฝากดเข้า quest อีกรอบดิกดเข้า quest อีกรอบแล้วกดซ้ายกดขวาไป กดขวาไป อ๋อที่เดิมโอเค ไป เดี๋ยวค่อยไปทำกันทีหลังก็ทำ quest กูก่อนแล้วกันถ้าทำคือถ้าทำไม่ไหวค่อยกลับมา quest มึง
เราแค่เลือกคือไม่รอดไม่รอด
นั่นแหละจะได้ไปดูว่ากูจะรอดไหมวิ่งตามมันครับ
วิ่งอยู่
ช้า
กาแฟไม่วิ่งอะช้าทีเงี้ยเลยทีงี้ช้า
ตามนมกระตูดไม่ทันแล้วมึงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกให้กูเร็วโอ้ถังกระมังแตก
ไป วิ่งซัดเด้งขนาดนี้ระวังชนหน้าอกเจนะตายแล้วโอ๊ะ กูว่าแล้ว
อารมณ์แบบ
ดักตุยกูให้ได้ว่างั้นต
กาแฟืโหดผู้หญิงว่ะ
ด นั่นแหละ
เห็นเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเล่น
มันจะมี เอ้ามันไม่มีเหรอ ด่านใหม่ เดี๋ยวนะ quest กูไปทำอะไรวะลืมละ Beast Master งง แล้ว quest มันรับ quest ยังไงวะ หรือว่ามันจะไป quest ของมึงหรือนะเมื่อกี้คือมึงวิ่งเข้ามาก่อนกูหรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวลอง return แป๊บนึงลอง return แป๊บนึงให้กูลองเข้าให้กูลองเป็นคนเข้าดู
อืมโอเครอ
ยืนอยู่ยืนข้างนอกไปกูเกินเข้า
แล้วเข้าไป
เพราะไม่รู้ไงว่าอย่างที่ว่าคือคนเข้ามันจะเข้าหรือเปล่าหรือว่ามันคนมันอยู่นับที่คนเข้าหรือนับยังไงก็ยังเหมือนเดิมว่ะ บอส harpy แล้วงั้นลองไปลุย harpy กันก่อนเผื่อจะได้ให้เก็บไว้ให้พวกมึงก่อนก็ดีให้มึงลองแบบซ้อมท่ากันก่อนอะไรเงี้ย หรือมันยังไงวะพี่ไม่เข้าใจน้องไม่ต้องใส่พี่ยังไม่รู้ เรื่องว่าพี่จำไม่ได้แล้วเล่นยังไงบ้าง
Many things lie within the ruins of the old Elysian temple,
ซึ่งพอตอนนี้เราจะตีกันไม่ โดนแล้ว ไม่ต้องห่วง
some quiescent,
ไปเลย
some far less.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจ๊ ช่วยซับ
An ancient dragon spoken of in myth
กูไม่ต้องทำอะไรเที่ยแล้วตอนนี้
is said to have destroyed the Elysian civilization in one night.
อย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบไปไกลเนี่ยสั่ง เฮ้ยตีมาสิเฮ้ย เปิดไปดีมาก กูยืนรอกูสบายกูละ
หีบนี่ทำไง
ฮะ
หีบหรือปล่อยเฉยๆไงอ่ะ
อะไร
หีบ
ดาบอยู่ไหนเนี่ย
หีบต้องสั่งเพื่อนต้องสั่งไอ้ตัวทีที่เดินตามเรามาให้มันแล้วก็กดเอาออกคลิกมันจิ้มเข้าใจไหม
อ่า
คลิกนี่ไงคลิกในการกดจิ้ม มีสั่งบอกเพื่อนให้อันนั้นได้ด้วย อ๋อเรามีตัวช่วยมาอีกหนึ่งคนด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมือน AI ให้ AI มาแถมให้อีกหนึ่งตัวไง ดีมากถือเป็นพี่ป๋องไปแล้วกันตอนนี้ ปืนแม่งดีซะเหลือเกิน
เผลอๆอ่ะที่ปอนเก่งกว่าก็ได้
เก่งกว่าพี่ป๋องด้วยซ้ำ อย่าเพิ่งยุ่งกับกูตอนนี้กูชาร์จอยู่โอ๊ย กระโปรงเปิดเลยทีเดียว ไป โอ้สบายว่ะแม่งกูไม่ต้องทำเชี่ยอะไรแล้วกูโซ่สบายตอนนี้ สบายจุงเบย จำไม่ได้ว่าเดี๋ยวนะมันจะมีใช้ equip skill กดสามเหลี่ยมต้องใช้จะไม่ผิดพวกไอ้พวกอะไรนะ mana พวกเนี้ย สั่งเปิดสั่งเปิดไปเปิดครับเปิด
Let's see.
ซึ่งมันไปทางนี้ได้นี่หว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปทางนู้นเก็บของก่อน อ๋อกดสามเหลี่ยมอ๋อเก็บ item กดสามเหลี่ยมโอเคจำได้แล้วเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปทางนี้ไปได้ไหมเออเนี่ย จริงมันมีทางแยกหลายทางไงเราอาจจะต้องเดินไปอีกทางหนึ่งเพื่อจะไปอีกแผนที่ หนึ่งอะไรเงี้ย
The Orc army is apparently getting there via the waterway.
โอ้ โห จัดเลยหลายนัดด้วยกัน
Their cargo is various articles from ships that have been reported missing.
อย่าพามาใกล้กูสิครับ กูห่วง ชีวิตตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย เปิดเร็ว เอาตายไปแล้วเหรอ
ใครตาย
ออกไง
เออตายแล้ว
โอ้ดีเนาะ
<laughs>
สบายชิบหายเลย treasure แรงดีดีมากระเบิดให้มันจะมาอยู่ใกล้กูตรงนี้กูกลัว อ่ะเปิดอ๋อนี่แค่มาเอาของเฉยมีกล่องมีเกาะเก็บมาเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันทีหลัง ไป รีบไป
ยังงงปุ่มอยู่
ไม่เป็นไรหรอกกูก็งงมึงกูจำไม่ได้เหมือนกันแหละไม่ต่างจากมึงอ่ะป่าก็รีบเลยเนาะ ระวังนมเจด้วย ไปด้วยกันหน่อย
เข้าลอย
แมงมุม
อ่าฮะ
เดี๋ยวกูชาร์จเวทนิดนึงนั่นแหละพวกมึงตีกันไปตามสบาย ชาร์จเวทมาแล้วชาร์จเวทมาแล้ว อ้าวตายแล้ว
ตายแล้ว
เก็บก็เก็บด้วย
ไม่ได้โจเปล่า
ตายแล้วเก็บของด้วยเก็บเงินที่ตกที่ drop ด้วยอย่าลืม ไปจะ speed อีกนานไหมเฮีย
งงกับตรงสปีนทำไมกูชอบตีขึ้นฟ้า
กูก็ไม่รู้เฮ้ยระวังกับดักนั่นไงเกือบบอกไม่ทันแล้วไง เฮ้ยกับดักนั่นไง
แล้วทำไมโดนเองวะ
กูก็ไม่ทันสังเกตเอ้าของฟรีเหลือหนึ่งเม็ดเอาไปเลยเอาเม็ดหนึ่งก็ได้ เผาหมดแล้วแค่นี้ ฟ้าผ่าดอกเดียวอยู่ฟ้าผ่าดอกเดียวอยู่ เรียบร้อยฮะ ให้กูได้ชาร์จเวทบ้างสิกูไม่มีเวลาชาร์จเวทพวกมึงเดินเร็วเหลือเกิน อันนี้เก็บไปด้วยเป็นพวกใช่ไหมเก็บไปด้วยไว้สำหรับไปชุบชีวิตเพื่อให้มาเป็น NPC เหมือนตัวเนี้ยที่เดินตามนี่ได้อะไรเงี้ย ไป ระวังนม
มีวิญญาณอะไรป๋องๆตามมาด้วย
ยานปองๆตามมาด้วย รีบเหลือเกิน นมกูตามไม่ทันแล้วโอ้โหกิกา กิกาเหรอกิงกาเหรอ ไป เอาไป เดี๋ยว ชาร์จเวทกันจะพึ่ง มันซะเหลือเกินพวกมึงเนี่ย จะมันไปไหนเนี่ย
ไม่คือกูตีปุ๊บมันชอบตีตีตีเสยอ่ะ
เหรอ
เออตีไปสักพักแล้วแม่งสปีดขึ้นฟ้าเหมือนกัน
อะไรมันจะขนาดนั้น ไป เจอกันแล้วฮาปปี้นี่ไงตัวเบลเลอร์ต้องมีนมด้วยนะเป็น signature เขา โอเคพวกมึงตีเลยเดี๋ยวกูรอเวทวัดเวทใหญ่ทีเดียวมึงตีตามสบาย แม่บอกแล้วว่าพวกมึงเล่นง่ายกูเล่นยากอยู่คนเดียว โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยฮาปปี้ <laughs> ชอบจังเลย เรียบร้อยโอ้ดูเลือดฮาปปี้ครับจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ซัดกันไป หมดเดี๋ยวอย่าพึ่งกูชาร์จก่อนอย่าพึ่ง ตายตายแน่นอน เรียบร้อย สุดยอดนี่แหละเล่นกันสองคนนี่วิ่งแทบตายเล่นกันสามคนนี่ไม่เหลือ หมู
There seem to be more
อีกอย่าง
เรียบร้อย
nests similar to this one
หนึ่ง มันมีตัวถึกด้วยแหละ
ใช่ตัวถึกทั้งสองคนอ่ะแล้วแม่งตีไปเรื่อยๆอ่ะฮาร์ปี้
spread throughout the area.
แม่งไม่ได้ลุกอ่ะ
You exit the area, taking care to avoid drawing the attention of any other harpies.
โอ้รู้สึกดีอ่ะ เล่นพวกมึงอ่ะเล่นไอ้ ป๋องเยอะอ่ะ ไอ้ป๋องแม่งจะแบบเฮ้ยจุ๊บโปเลยแกก็
ไม่ตอนนี้ป๋องจามอยู่
ใส่กู อ๋อโอเค treasure ได้ต่างๆมาซึ่งเดี๋ยวพอ treasure ก็จะมีอารมณ์เหมือนอะไรนะเหมือน Ragnarok แบบเก่าๆที่ว่าต้องไปอะไรนะไปตรวจสอบวิจัยไปตรวจสอบของซะก่อนอะไรเงี้ย ถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูกัน1 up แน่นอน เรียบร้อย1 up ไปอีกนิดนึง ดูท่านั่งก็เซ็กซี่แล้ว <laughs> ซิกแพคมาเอง
กล้ามขาเป็นไดโนเสาร์
ฮะนี่ไงก็จะมีให้เลือกอะไรนะขายกับอะไรนะขายกับไอตรวจสอบ ซึ่งก็เป็นของแต่ละคนสนใจจะเอาไหม
ก็ตรวจสอบอะไรก็ได้
อันนี้ของใครของกูใช่ไหม
ของมึงใช่ของมึง
เวล3นี่หว่า
เออตรวจสอบ
ของเวล3นะ
เออตรวจสอบ
เอาไว้ก่อนก็ได้ไงเก็บไว้ก่อนก็ได้ตรวจสอบเก็บไว้ก่อน
เออเอาไว้ก่อน
อันนี้ของกาแฟเวล3เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ของกูเวล4เอ้าเสร็จกูเก็บไว้ก่อน มีโล่ของมึงด้วยเวล 1 เอาไหม
อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่มาเลยก็ได้
ฮะ
ใส่เลยก็ได้
ตรวจสอบเออ
ตรวจสอบเลยอ่ะตรวจสอบ
ตรวจสอบ
อันนี้ใส่ได้3คนบอกผู้ชายเท่านั้น
คือ
มีของมึง
ของมึงเอาไปทางนั้น
ของกูทำไมของมึงเยอะจังของมึงเยอะเกินไปแล้ว
อันนี้จะว่ากูมีแล้ว
เอาเหรอ
แต่ว่าของเวล4ไงไม่เป็นไรเอาหมด
เก็บไว้ขาย อันนี้
อันนี้ขายไม่เอาเพราะไม่มีใครเล่นลุง
ขาย
ไม่มีใครเล่นลุง
ขอโทษด้วย
ลุงน่าสงสารอ่ะ
อ่ะฮะ โอเค อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ๋อเนี่ยอ๋อแล้วก็อย่างที่ว่าคือมันจะมีการเรื่องของอะไรนะต้องซ่อมด้วยอะไรเงี้ยอ่าฮะ ต้องซ่อมของด้วยบวก critical rate อ๋อนี่ไม่เอาโอเค accessory โอเค ไปเรียบร้อย ฮะเป็นไงการฟังของพวกเรา
อืม
หมูเนาะ
กูว่าปลาขวานทิ้งแล้วต่อยดีกว่า
เร็วมาก
จิ้มได้ไหมเนี่ยจิ้มได้ด้วย
เจ๋งนะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ